สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ มาจากทุกคนมากินมันนึ่งนำกันค่ะ เป็นมันมันเทศนะคะเนาะ มันเทศหรือว่ามันแก้วนะคะเนาะ เอ่อ ทางบ้านสาเอิ้นมันแก้วเด้อค่ะแบบนี้ มันเทศ เดี๋ยวจะมากินกันยังร้อนอยู่ค่ะทุกคน บ่รู้ว่าเนื้อของเขาแล้วก็รสชาติของเขาจะเป็นแบบใดนะคะ สาซื้อมาจากร้านแขกนะคะ ซื้อครั้งแรก นี่ค่ะ มันยังร้อนๆอยู่ค่ะทุกคนนี่ เนื้อเป็นแบบนี้ สีแบบนี้ บ่แม่น บ่แม่นมันเทศแครอทเด้อค่ะ บ่แม่นมันแครอทที่ อ่า เนื้อส้มๆเด้อค่ะ อันนี้จะออกขาวๆ ออกขาว ออกสีออกครีมๆ ร้อนๆแล้วค่ะทุกคน มาชิมกันค่ะ จะแซ่บบ่น้อ สาล้างแล้วล่ะค่ะทุกคน ก่อนจะนึ่งสาก็ล้างเปลือกเขาล้างออก ขัดออกอย่างดีแล้วค่ะ บ่มีดินหรอก
Alien running into space.
เสียงไอ้เบน อืม อืม หวานมากเลยค่ะทุกคน อืม หวานมากๆ แต่ว่าเนื้อเขาจะนุ่มนะทุกคน เนื้อบ่คือจัง เนื้อจะบ่แห้งบ่แข็งบ่มัน คือ บ่คือ บ่คือมัน มันแก้วมันเทศบ้านเฮานะคะ อืม หวานมาก อืม อืม เนื้อเขาจะนิ่มๆค่ะ เนื้อนิ่มๆคล้ายๆกับเนื้อของมันเทศแครอทเลยค่ะ มันเทศแครอทที่ออกสีส้มๆสีเดียวกับสีแครอทนะคะ สาไปเจออยู่ร้านแขกเขามี เขามีสองแบบค่ะทุกคน เขามีมาขายสองแบบ มีแบบ มีมันเทศสีส้มมันเทศแครอทนะคะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ สาก็เลยซื้อแบบนี้สีนี้มาลอง หวาน หวานมาก มันเทศอีหยังคือหวานค่ะ อืม หวาน แต่บ่มัน มันเทศแครอทนะคะทุกคนเอามานึ่งแล้วก็ บดให้ละเอียด ขยำผสมกับแป้งข้าวเหนียวนะคะเฮ็ดเอ่อ เฮ็ดขนมบัวลอยค่ะสีส้ม สีส้มสีเขียวสีสีขาวเนาะ อืม หวาน หวานมาก มันมันเป็นใย หรือว่ามันจะเริ่มแก่บ่ทุกคนมันเป็นใยมันมีใย อืม อืม แบบนี้ มากมากขนาดเลยค่ะทุกคน เป็นหยังมันคือนิ่มแท้หรือว่าเป็นเพราะซึ่งที่เฮานึ่งใส่นึ่ง มันน่าจะแม่นนะทุกคน อืม หวานมาก หวานเหมือนจิ้มน้ำตาลเลยทุกคน
I really into space.
อืม ลูกชายก็เล่นเกม Turn the volume out please. สาว่าหัวเขาเริ่มจะแก่แล้วค่ะทุกคนเป็นใย อืม บ่เคยเห็นมันเทศแก่ค่ะ มาจากประเทศใดบ่รู้เด้อค่ะ อืม คิดว่ามันจะมันคือจั่งมันเทศบ้านเฮาน่ะทุกคน บ่มันแต่หวานมาก
Oh man.
หัวก็ใหญ่ รอให้มันเย็นก่อนค่ะ ตอนนี้มันยังร้อนอยู่ สาเพิ่งเอาออกมาจากซึ้งนะคะทุกคน มันยังร้อนอยู่เนื้อมันยังนิ่ม เดี๋ยว สาจะลองกินเบิ่งอีกทีตอนมันเย็นก่อนค่ะทุกคน เหลือสองหัวสาซื้อมาสามหัวเกือบกิโลหนึ่งเด้อค่ะ มันหนัก หัวใหญ่พร้อมค่ะทุก หัวใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวสาขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนหลายๆด้วยค่ะที่เข้ามารับชมคลิปและก็เป็นกำลังใจให้สาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ